ลีดมากเลย แล้ววันนี้จอยย้ายยังอ่ะจอยย้ายทำงานบ้านหรือยัง
ขอรับคุณ
เอาวันนี้มา
ก็ต้องทำกันลูกตื่นแล้วก็ต้องทำหน้าบ้านก่อนกัน
ไหน ลองปีวันนี้ปีใหม่ลองอวยพร ผ่าน กล้องหน่อยเนาะอวยพรให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยของตัวเองด้วยเอาผ่านตรงนี้เลยเอวาเร็ว อวยพรให้ป้าคุณตาคุณยายหน่อยพูดดิ จากความรู้สึกยาวๆเลย อยากให้ทุกคนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ ในใจเราอะ
ปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้ว
หนูจะเป็นยัง หน่วยยังอย่างที่ฟอง
ทุกๆคนเลยอะเอาที่ความรู้สึกเอวา
เอา
ลองดูมุมมองเขาว่าเขามองอะไรได้อยู่
เอาตาม
ให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆ สุขภาพแข็งแรง
มันล่ะ
ใครบ้างเนี่ยระบุด้วยดิระบุด้วยทุกๆคนน่ะ
ทุกคนมีใครฟังอ่ะ
มีใครบ้าง
ยายตา ป้า ลุง แม่ พ่อ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง
ปู่ย่าไปไหนอะปู่ย่า
วางกล้องให้ดีๆวางกล้องให้ตรงหน่อย
กลับมา
ย่า
กล้องมันเงยหน้าไปนิดหนึ่ง
ตาเล่ตาเล่ บรูบรูเซเกเกบรูบรูเซเก
อันนี้
เก
ไอ้วางกล้องต่ำลงมาหน่อยมันสูงไป
ตา ตาเล่ตาเล่
เอากล้อง
ให้พอดีให้พอดีกับหัวหน่อย
เก
เอากล้องลงมาหน่อย
เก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 
มันเงยหน้าเกินไปนิดหนึ่ง
โอ้บ้าโอ้ไม่ตาเล่ตาเล่
ไอ้นิดกับอันดามาด้วยสิมาอวยพรด้วยสิเร็ว
เออว่าไปไหนเอาไอ้ดินไปไหน
ๆเราจะได้คิดดีๆน่ารักน่ารักหน่อยเร็วเด็กๆอวยพรให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเลย
ที่แกมันอยู่วันนอกวัดจุกลาง
โอ้ stop ก่อนแล้วให้บอกเด็กๆก่อน เอา
พูดนี่ล่ะหนูซื้อมาเลย
เอาใหม่เอาสวัสดีเอาพนมมือสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่เจ้าสวัสดีปีใหม่ครับ
คุณป้าคุณลุง
ขอให้
ขอให
ไอดินเห็นหน้าชัดๆห้น่อยไอดิน
ดินหันหน้ามาดีๆ เอาใครบ้าง
พ่อแม่ป้าลุงทุกคน
คุณตาคุณยายไปไหน คุณน้าคุณอา
คุณยาย ทุกคนขอให้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง
อยู่กับลูกกับหลานนานๆ อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่กับ ลูกหลานนาน
หนูจะเป็นอะไรหนูจะเป็นเด็กดี
ไงก็อวยพรก่อนสิ
ดี คุณพ่อคุณแม่
เป็น ลูกที่ดีของใคร
เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่
คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า
คุณยายคุณปู่คุณย่า
ไปแฮม คุณน้าคุณอา
คุณน้าคุณอา
แต่เขาคิดเองไม่ได้
เอานึกอะนึกอะ
ให้นึกเองคิดเองดิชี้นำ
ได้อย่างปีใหม่ปีนี้อยากย่าอย่าง อยากทำอย่างปีใหม่ปีนี้
อยากให้ทุกคนรักกันให้อภัยกันไหม
ให้อภัย
เออ
อ่า
สิ
คิดเองนึกติ๊กตักติ๊กตักนึกอะช่วยกันนึกอะช่วยกันนึกอะ
สิ่งที่ไม่ดีทิ้งไว้ปีเก่าเริ่มต้นใหม่กับปีใหม่ 2506 อะไร
6 8
เออ เดี๋ยวหนูจะไม่อะไร
สรุปไม่ได้คิดเองในงานนี้
<laughs> นึกกะนึกกะ
ไม่
แล้วเรายังไงเราจะรักกันเราช่วยเหลือกันเรามีอะไรก็แบ่งปันกันเนาะ
แต่เมื่อกี้ยังแย่งขนมกันเลย
<laughs> ไม่อย่างต้องแบ่งกันนะลูกรู้ป่ะ
เล่นเบาหน่อย
แล้วไง หนูจะช่วยอะไรช่วยตาช่วยยายทำอะไร นะช่วยตาช่วยยายแย่อย่างนั้นนะกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยซักผ้า
น้องดาวที่อยากปาก
ตากผ้า
ช่วยอย่างนั้นแล้วทำยังไงให้บ้านเราน่าอยู่นะทำบ้านไงให้น่าอยู่ต้องช่วยกันอย่าง
ทำความสะอาด ไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มีขยะรก พับที่นอนให้เรียบร้อย
อ่าภาพหรือยังอ่ะตื่นมาภาพที่นอนหรือยัง
บ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจานเช็ดกวาดเช็ดถูปัดกวาดเช็ดถู
น้องดาต้องหวีผมด้วยจ้ะลูก
ไม่ให้ฝุ่นเกาะทีวีไม่ให้มีฝุ่น
น้องนี้จะได้ประจามไงรู้ป่ะ
สัปยะเราก็สะอาดเราก็สดชื่น
น้องดาจะได้ประจามไงฝุ่นเยอะมันจะจามนะห้องกอง ร่างสวยยิ่งแค่นะต้องช่วยยายรักษาความสะอาดนะ ฮะมึงว่า ขนมอย่าง คุณจ้าก่อนอ่าน อ่านว่ากะคุณจ้าก่อน สะกดว่ากะ อ่านพอสะกดพอกะลูกลองสะกดพอตรงนี้จะได้อ่านออกอ่านปีวากะสะกดจะได้ น้องน้าหวีผมได้ยังแปรงฟันหรือยังคุณดินน้องน้าแปรงฟันยัง
ยัง เดี๋ยวสักคนกันค่ะ
ฮะแปรงฟันหรือยังเจ้า
ย่าตาสาม
ลิ้น ลิ้นแปรงฟันยังลิ้น
ฮะ
ยัง ไปสักคน
ไอ้ลิ้นได้ยินกันนี่
ยัง
ฮะ ได้ยินก่อนน้องดา ต้องดูแลตัวเองก่อนแล้วก็หวีผมตัวไว้
นั่นแปรงฟันโชว์กล้องมาด้วย
มันเกิดบีบเดี๋ยวมันก็จะแซดออก
นี่สาธิตการแปรงฟันโชว์กล้องครับ
ใส่ยาสีฟันเออ ตั้งหน้าแปรงฟันตัวไอ้จ๋า
น้ำไม่อาบเลยครับแปรงฟันอย่างเดียว
มันหนาว อ้าวไปไหนกันล่ะ แปรงฟันกันหมดเลยเหรอ เราไม่ซองมาเหรอ
ไหนนั่นนาแปรงฟันโอ้โหแปรงฟันโชว์หน่อยครับ
ซองมาเหรอโอ้โห
อ่า
เออ
นั่น
เออ อ่าโอเค อ่าลอง
ผู้ใหญ่แปรงยังไง
แปรงแล้ว <laughs> เอ้า
นี่
น้องน้ำมันเป็นย่อยอะนะแปรง
งานได้เป็นงานซะด้วย
เออ เนี่ยจางอย่างนะน้องน้านะ
ตาเป็นงานซะด้วย
เออ หนาวอ่ะหนาวใส่ถุงมือให้ได้กาคุณก็ใส่ถุงเท้าแล้วก็เวลาออกไปนอกต้องใส่รองเท้าด้วยนะ คุณก็เพราะว่า
มามีหนู
มันเป็นขี้ฝุ่นน้องดาย่ำเข้าบ้านแล้วขี้ฝุ่นเข้าบ้านมั้งเหรอ
สีไปสีมาเข้าจมูกเลย
แปรงนี้แปรงกับแปรง อย่าแปรงแห้งล่ะแปรงพอดีพอดีคุณก็ ต้องมาแปรงฟันตื่นมาแล้วต้องได้หยังล้างหน้าแปรงฟันก่อนคุณก็
กินข้าวกัน
อ๋อก็เริ่มล้างหน้าแปรงฟันก่อนก่อนลูก ต้อง
แต่มันเป็นนะ
ต้องล้าง
เที่ยวสะอาด
อ้าวก็ล้างหน้าแปรงฟันก่อนแล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็แปรงใหม่กัน ไหนมา
แปรงฟันก็ต้องเช็ดบล็อกเนี่ย
เออ น้องดาว
ก็ไม่ นั่น
<laughs>
นั่นอ่ะ
มันย่อยนะบ้วนปากยังอ่ะ
นั่นแหละ
มันบ้วนปากยัง
นั่นแหละ
<laughs>
มีฟันไม่แปรงก็
เอาหัวพวง
จะเอาไปบ้วนเลยไปบ้วนเนี่ยบ้วนฟันหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันย่อยไป ไปบ้วนฟันกันปะ บ้วนปากกับ
เออ
อ้าววันนี้แปรงฟันแล้วไปว่าแปรงฟันแล้วมา น้องน้องบ้วนปากก่อน อ่าเช็ดหน้าเลยอ่ะเช็ดหน้าเลยอ่ะ
ทำไมอันนี้น่ากลัวมันแข็ง ไม่เกิด
น้องลิ้น อยู่วะ กวาดหน้าบ้านหรือยังอ่ะ ฮะ เช็ดหน้าอย่างน้องนะเช็ดหน้าเตะกะลูกเอาผ้าเช็ดหน้าเตะกะ ผ้าเช็ดหน้าเตะเจ้า มันเปียกเอาผ้าเช็ดหน้าเตะผ้าเช็ดหน้าอยู่ไหน ใจเอ๋ เอา <laughs> ตาอยู่หน้าบ้านอยู่เหรอ
ไม่ได้อยู่หน้าบ้านอยู่ในบ้าน
เอาไหนเอาซองฟ้าเหรอ
ตา ตาอยู่ ตาอยู่ที่หน้าบ้าน
ไอ้อย่างอยู่ หอมแก้มตายายยังอ่ะวันนี้ปีใหม่ตายายยังอ่ะ วันนี้ปีใหม่ตายายด้วยนะ
โอเค
วันนี้ปีใหม่ยายซุกตาตาจ๋าโจ้ยทุกคนเลยคุณกอ
โอเคเจ้า
เอา หนูเป็นยังก็
มันบอก ก็ต้องพูดเป็นยังไงถูกป่ะ
หนูเป็นคนดีหนูเป็นคนเก่ง
อ่านกล้องดีๆกัน
หนูทำได้ หนูมันสุดยอดเย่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 
อ่ะถือกล้องดีๆกันลูกเดี๋ยวมันสั่นกันถือกล้องดีๆกัน ไม่อย่างแหม ศีลแปลว่าอย่าง
เดี๋ยวก่อน ศีลแต่ว่าปกติถ้าทำผิดศีลแต่ว่าไม่ปกติ
อ่ะศีลมีกี่ข้อ
ศีลมี5 ข้อ
อ่ะศีลข้อที่หนึ่งเว้นจากการยัง
เว้นจากการฆ่าสัตว์
ศีลข้อที่สองเว้นจากการ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อน อ่ะศีลข้อสอง
เดี๋ยวศีลข้อที่สองเว้นจากการ
อืม
ฮะ
เว้นจากการลักทรัพย์
ลักทรัพย์
ศีลข้อที่สาม ศีลข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกาม
ศีลข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกาม
ศีลข้อที่สี่เว้นจากการ ศีลข้อสี่ อู้ดิอู้ก่อนกะติ๊กตอกติ๊กตอก
บอกก่อนสิบอกให้เขาพูดตามหมด
<laughs> อู้ตามป้ากะเดี๋ยวป้าสอนน้องอยู่ เว้นจากการอย่างก็ข้อสี่อ่ะอู้มากะ ข้อที่สี่เว้นจากการ อย่าง โกพูดเท็จ
ศีลข้อที่สี่
เว้นจากการพูดเท็จ
เว้นจากการพูดเท็จ
อ่า สิ่งข้อที่ห้าเว้นจากการ ดื่มสุราเมรัย
ดื่มสุราเมรัย
ไม่ใช่สิ่งข้อสี่ก่อนที่ข้อที่ห้าอู้กะมาตอบมาอู้ด้วย อู้กะป้าสอนน้องอยู่น้องกับอู้ด้วยกะสิ่งข้อที่ห้าเว้นจากการ ดื่มสุราเมรัย
ดื่มสุราเมรัย
ตั้งแต่เริ่มต้น
โอ้แต่เริ่มต้นกับสิ่งข้อที่ห้าอีกอะ
ศีลข้อที่ห้า
เว้นจากการดื่มสุราเมรัย
คือ ศีลข้อที่ห้าเว้นจากการดื่มสุราเมรัย
อะไรอย่างแฮมเรื่องอย่างไรแฮมติ๊กตอกติ๊กตอก ถามบีวาก็ได้ถามบีดินก็ได้อะ เออบีวาก็บีดินเอาอย่างน่ะ ไปตู้หัวอย่างน่ะ
มีอะไรอีก
ไปตู้อย่างน่ะก็ต้องหมุนหัวกันติ๊กตอกติ๊กตอกอย่างเราอีคิวซังอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เป็นคนเก่งนะ
เป็นคนเก่งอย่างก็ถามบีวาล็อกบีดินล็อกจำได้ก็
ที่ให้ดินจดอะจำได้ไหม
เออบีดินสอนได้กาบีดินจำได้ก็ถามบีดินหรอ
ที่จดนั้นน่าจดอะไรที่สอน
เป็นคนเก่งนั่นอย่าง
เป็นคนเก่งนะสำคัญแต่เป็นคนดีนะสำคัญกว่า
โอเคเก่งมาก มาอย่างแฮม ติ๊กตอกติ๊กตอกถามมูกะถามปีกะ ถามหมุนกันหมุนกัน อีคิวซังกำลังคิดก่อน
ที่ดินจดไปอะไรเดี๋ยวที่ที่ดีนะใช่ไหม
ถามพี่ดินกะลูก ถามพี่ดินได้กะถามพี่วาติกะไม่อยากแฮม
เห็นว่ากิ่งอันนั่งอยู่ไหนอ่ะ
เอาซองหน้ากะ
บอกมาก่อน
ซองหน้าซองหน้านี้กะลูกตั้งหน้านี้กะ ก็อย่างแฮม
เวลาดาเป็นสีอยู่นี่
อืม อ้าวหวีผมยังอ่ะ นั่นนะหวีผมยัง
ดีแล้ว
นั่นอยู่แล้วแล้วบอกว่า หวีดีๆกะ อะอย่างนั้นนึกออกกันนึกออกกันถามพี่ดินพี่ดินจำได้ก็พี่ดินจดไว้พี่ดินไว้ไหน
ที่จดไว้อะให้ดินมาพูด
ก่อนน้องไปหวีผมก่อนน้องไปเอาหวีก่อน
อืม
ล้างหน้าแปรงฟันตื่นมาก็ต้องหวีผมก้อยกะลูก แล้วก็
แล้วดูอันดาไปเรื่อย
เออถือกล้องดีๆกะลูกให้หันหน้าน้องดีๆกะ อันไหน น้องเห็นเหรอ
ๆนะทำหน้าทำหน้าทำหน้าที่ทำหน้านะทำหน้า ทำตาเหล่ที่
อืม
ไม่แล้วเป็นงานด้วยโอ้โหการวางตรงวางกล้อง
อืม อืมโอ้
อ่ะ อันนี้เป็นมุกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ถือดีกะหวีดีๆกะ อ้าวไปไหนเหียได้
มันไม่ไหนฮะลูกเต๋า แล้วก็นะ
แมวแมวหิวข้าวก็แหละ มันห้องน่ะมันหิวข้าวมันก็ พี่ว้าน้องมิ้นจ่วยย้ายเอาข้าวให้แมวใต้กะลูก
โอเค
อย่าโอเคอย่างเดียวต้องทำตัวให้บอก ต้องจ่วยย้ายจ่วยย้ายกวาดบ้านหรือยังน้องนะ ตื่นมาต้องช่วยกันกวาดหน้าบ้านเนอะ นี่ก็รับพับผ้าห่มนะน้องนะพับผ้าห่มได้ยัง
ไหนบันทึกทำความดีอะไรเนี่ยให้ป้ากับลุงดูสิอันนี้ครบ20 นาทียัง20 นาทีก็มาใหม่นะ ให้เด็กๆไอ้นี่ไงทำความสะอาดให้ดูไงแล้วก็ให้คนถือกล้องเนี้ยแต่ละคนทำอะไรบ้างเงี้ย
15
ดีไหม
อืมแล้วช่วยยายทำงานบ้านหรือยังวันนี้ช่วยยายทำงานบ้านที่หากวาดบ้านตัว
เป็นอีก เป็นอีกคลิปหนึ่ง
กวาดหน้าบ้านด้วยน้องก็ กวาดน้องรักก็ทำเหมือนเดิมน้องรักก็เช็ดโต๊ะเหมือนเดิมนั่นแหละกวาดบ้านตัวกวาดหน้าบ้านอ่ะ เอาถือกล้องดีๆอะลูก มันสั่นทำกล้องดีๆ ตาลายมั้งน้อง อืม นั่นน่ะ อ่าเฉากล้วยมันดื้อขนาดเหรอ เฉากล้วยมันดื้อก็ นะน้องนะหันกล้องในนี้ลูกเนื้อหันหน้าดีเออโอเคเดี๋ยวก่อนหันนี้ดิเออนั่นแหละ อ่ายิ้มหน่อย แล้วหวีผมดีแล้วก็นั่นฮะ หวีผมดีแล้วก็ ก็อย่างมันก็ที่ป้าสอนไปลุงสอนไปอ่ะ
อันนี้คือ ในที่ดีอันนี้นะก็ อยากให้สอนเด็กๆอันนี้ด้วย12 วิธี อยากให้สอนเด็กๆเลย สร้างขึ้นโตขึ้น
อืม
แหวกดูดิ
นะเจ้า อะไรอย่างก็เอาน้องนะหันกล้องไปนี่เออ เออ ว้าว อ่ะมันหิวข้าวแล้วกันน้องนะ หืม เฉากล้วยหิวข้าวแล้วกัน
สโนบ้างสโนสโน
แต่นอนรับอ่ะ อืม
แอนดา
แล้วก็ล้างมือเต้นหนา
แอนดาดูสโนหน่อย
หืม อะอย่างมันก็ลืมละ หืม
ครับแอนดาดูสโนหน่อย
อ่ะเอา
จะได้กัน
พี่ชโน วันนี้ปีใหม่พี่ชโนกัน อ่ะถือกล้องในนี้น้องนะโอเค
สโนน่าจะอายุเยอะกว่าเพราะสโน13 14
อันนี้มันเพิ่งคลอดได้ไม่กี่เดือนเอง น้องนั้นอะเฉากล้วยได้กี่เดือนละ
หนูฮู้
จำได้เหรอ มันใหญ่นะก็ตัวมันใหญ่นะก็
หมอหูใหญ่ใหญ่น้อยหนึ่ง
ใหญ่น้อยนี่
แต่โนแมงใหญ่เลี้ยง
ใหญ่แล้วสนอแก่แล้ว สนออายุเท่าไหร่ น้องนาคิดว่าอายุเท่าไหร่
ลูก
เดาเอากะเดาเอากะ
หมอหัว
เดาเอากะ
14 15 ปี
หมอหู
เดาเอากะคิดเอากะเดาเอากะเดาพอว่าน้องนาเดาถูกก็
หมอหัว
อืม13 ปี14 ปี
ที่3 ปีหรือเปล่า
เจ้า13 ปี อย่างเขา14แล้วปีนี้ปีใหม่แล้ว14 ปีปีนี้ค่ะ
ว่าแต่14 15แล้ว
อ๋อปีแล้ว
รู้
ปีแล้ว13ปีแล้วปีนี้ก็ต้อง 14
ไม่ ก็ดูนั่นที่มีวันเกิดพนมอยู่
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ว่าอายุยืนมากเลยนะ
จึงจึ้ง <laughs> เอาแล้วไปดินก็ไปไว้อย่างอยู่อ่ะ เขาก็ไวตาแป๋วเลย ตามันสวยแล้วนะ
ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม
เอานะอย่าลืมล้างมือด้วยนะ ก็ ล้างมือด้วยนะเจ้า
โอเคได้เลย
โอเคได้เลย
ตุ้มหนุ่มตุ้ม
<laughs>
ตุ้มหนุ่มหนุ่ม นี่ ตุ้มหนุ่มตุ้ม
อ้าวใส่หมวกล่ะอ้าวน้องน้ำใส่เสื้อแขนยาวใส่อยู่ก็
ไปอยู่
ใส่อยู่ใส่อยู่เจ้า เจ้าไปไหนเจ้าได้กะ
ไปอยู่เจ้า
เอาแล้วเขาอยู่ตั้งหลังอ่ะ
อยู่ต้อยกะ
เอาไงจ้อยนี่กี่แล้วกี่ข้าวได้ไหม
แล้ว
กี่แล้ว
แกง
เอาแล้วเอากล้วยห้องกินข้าวอยู่กะ
ไม่ได้เกี่ยวกับแกนะแต่ก้อยแล้วไปโอ้เป็นอย่างนะโขนติ้มมือนะ
เออ มันเตอะมันเตอะแล้วก็ไปล้างมือเอา เอาปล่อยมันน้องนะแล้วก็ไปล้างมือเด้อ
เอา
มันก็ มันหิวข้าวน่ะ
ไปโอ้มันเนี่ย
เอา
เขากำลังได้ feel
อืม
เออ
โอเคอ่ะ
เขากำลังได้ feel อยู่
โอเค อ่ะมีเรื่องเล่าอย่างของเราให้หาเรื่องฟ้าฟังเนาะ
เขากำลังได้ feel ฝาก
ไหนล่ะ
feel นั่งคุยกับป้าโดยตรงเลยนะ
<laughs>
ไม่ธรรมดา
เอา
ได้กี่นาทีแล้ว
21
นะ
21 นาทีอะ
11 นาที
อืม21 นาที
ไปได้เนี่ยไม่ตาม นึกว่าสาวข้าว
<laughs> กี่นาทีก็ต้องนะ
ถามดาเล่านิทานให้ป้าฟังหน่อยเนี่ย เล่านิทานเรื่องเฉาก๊วยให้ฟังหน่อยเร็ว เฉาก๊วยทำอะไรบ้าง มีสาวมีแมวตัวอื่นมากัดเฉาก๊วยไหม
จะกดไปแอลที่อื่นก่อน
ได้ไปแอว
อ่ะน้องนะ น้องนะบอกว่า
ปี
ฮะ
ปีเก้าผ่านนะปีเก้าผ่านไปปีใหม่ออกมาขอห้องปันหลับปันลุย
เออขอบคุณเจ้า สาธุ
เจ้า ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวไม่เจ็บไม่
<laughs>
เออ
ป่วย
สวยวันสวยคืนแหละ
สวยอยู่แล้วสวยขึ้นสวยขึ้น
<laughs>
เอาไปตรงวันกัน
ไม่ปอก ฮะ
แกไปตรงวันไม่สวยอย่าง
ก็สวยจะได้ก็สวยแล้วนั่น
สวยสมวัยไง
เออ
สวยตามวัย
น้องนะเนาะ
สวยด้วยอารมณ์ดี
ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีก็มีความสุข เนี่ยคือแบบแกเหรอ
อืม
อ่ะ
อืม
ห้ามเครียดเครียดจะยังแกเร็ว
คิดดีทำดีพูดดี
อืม
ไปสู่สถานที่ที่ดี มีความสุขกับลูกกับหลาน
อืม กูกับป้ากัน
เอาแม่มาใส่หมวก
เออ เออมันมาใส่หมวกมันก็มีนี่มาใส่
มาใส่แม่นะ
ทรงผมทรงบ๊อบ
เออ
หนูหินเนี่ยทรงหนูหิน
นี่ครับ
<laughs>
แค่เอาหมวกขึ้นก็เป็นสาวเกาหลีได้นี่ ยิ้มสวย
ทรงหนูหิน
แต่เมื่อกี้แปรงฟันน่ะแปรงฟันหายไปเลยข้างหน้า
ต้องดาวแปลฟ้าจะได้
โอเค
ฮะ
อืม
<laughs>
สุขภาพแข็งแรงเลยเจ้าบอกป้าโอ๊บอยาก ขอให้ป้าโอ๊บกับลุงสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า อยู่ดีไม่ชุกอายุมั่นยืนยาว อยู่เดียว เลยย้ายไปล่างข้างล่าง โอ้ขนาดเอา
ด้วย
ไอ้อย่าง <laughs> เอาไปฟันเลยแปรงฟันแล้วแปรงฟันฟันหายวะ
แล้วอุ้ย
แน่ยังกันน่ะ บอกไปว่าตรงนี้เล่าอยู่ดีอย่าทะเลาะกันนี่
ปีใหม่แล้วเลิกทะเลาะกันได้แล้ว
ไปเก็บ เออหวานหน่อยไปเก็บ
น้องนิน
เมื่อกี้ยังบอกให้อภัยกันอยู่เลย
อืม
รอซะแล้ว <laughs>
<chuckles>